โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ทำให้เกิดอาการตึง บวม ร้อน ปวดข้ออย่างรุนแรง โดยเฉพาะข้อมือและข้อเท้า โรคข้อเข่าเสื่อมทำให้เกิดอาการปวดและตึงมีเสียงดัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อยืนขึ้นและนั่งลง กระดูกคอเสื่อมทำให้เกิดอาการเกร็ง ปวดคอ แขนไหล่ ฝ่ามือ กระดูกสันหลังเสื่อมทำให้ปวดหลังทื่อหรือปวดเป็นพักๆ อาการปวดข้อเป็นโรคเรื้อรังที่สามารถทำให้ข้อต่อผิดรูปและพิการได้
คุณผู้ชมครับ เม็ดฟู่ Boca เป็นเม็ดฟู่ที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยสำหรับผู้ที่มีอาการปวดกระดูกและข้อเสื่อม จากผู้ป่วย 100% หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์นี้ พึงพอใจและให้การตอบรับที่ดีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ผู้ใช้รู้สึกเจ็บปวดน้อยลง เคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญ คือป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตราย นักวิทยาศาสตร์ในประเทศเยอรมนี ประสบความสำเร็จในการใช้สารออกฤทธิ์ Hapagosize เพื่อบรรเทาอาการปวด หลังจากใช้เพียง 5-7 วัน ป้องกันการเสื่อมสภาพและช่วยให้กระดูกแข็งแรง เม็ดฟู่ Boca ได้รับการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญและแพทย์ ว่าเป็นยาเม็ดฟู่รักษาอาการปวดกระดูกและข้อเสื่อมชั้นนำของประเทศไทย และให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็ว ยาวนาน และไม่กลับมาเป็นซ้ำ ประสิทธิภาพที่ได้รับการพิสูจน์จากทางสถาบัน RKI จากประเทศเยอรมนี ช่วยให้ผู้ใช้ลดอาการปวดเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญไม่ต้องผ่าตัด
ฉันเนี่ยอายุ 35 ปี เป็นแม่บ้านค่ะ ปกติแล้วเนี่ยก็ต้องไปช่วยสามีขายอาหาร ต้องเดินทางบ่อยมาก บ้านนะแทบไม่ได้อยู่เลยค่ะ หัวเข่าเนี่ยก็เริ่มปวด เดินทีนึงเนี่ยลำบากมาก เวลาจะลุกเดินเนี่ยนะคะ ก็ปวดสุดๆ ยิ่งต้องเดินขึ้นบันไดนี่นะคะ โอ้โหลำบากมาก ต้องเดินช้าๆ ค่อยๆก้าว ค่อยๆก้าว ลำบากมาก แล้วเราต้องทำงานด้วย มันช้าไม่ทันใจเลยค่ะ รู้สึกไม่สบายตัวเลย แล้วใดๆก็คือส่งผลต่อการทำงานของเราด้วย ไปโรงพยาบาล คุณหมอก็ให้ยามากิน แต่มันก็ได้ผลไม่นานเท่าไหร่ ได้แค่ 2-3 วัน หัวเข่าเนี่ยก็เริ่มกลับมาปวดอีกแล้ว ตอนกลางคืนปวดมากจนนอนไม่หลับเลย เวลาปวดมากๆ มันก็ทำให้เรานอนไม่หลับ ก็ต้องลุกขึ้นมาอีก เพราะนอนยังไงก็นอนไม่หลับ แล้วเวลาอดนอนร่างกายก็อ่อนเพลียอีก วันหนึ่งเพื่อนเนี่ยแนะนำให้ใช้เม็ดฟู่ Boca ค่ะ ติดใจมาก ใช้ Boca ไปได้ 10-12 วัน อาการปวดเนี่ยมันก็เริ่มหาย เดินทางง่ายขึ้น ที่สำคัญเราเนี่ยทำงานง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น แล้วก็ไม่ต้องทนทรมาน สามีบอกว่าโอ้โห เดี๋ยวนี้ทำงานเก่งมาก ดูกระฉับกระเฉงไปหมด แล้วก็ดูมีความสุขขึ้นเยอะเลย ต้องขอบคุณ Boca เลยล่ะค่ะ ที่ทำให้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นแล้วก็สนุกขึ้น ตอนนี้ทำงานเร็วขึ้น แล้วเวลาว่างนะคะ ก็ชวนคนข้างบ้านเนี่ยมาออกกำลังกาย
กลิ่นหอมมากค่ะนะคะ กินง่ายค่ะ 1 เม็ดนะคะ หลังอาหารเช้าและหลังอาหารเที่ยงก็ทำให้คุณกลับมาสุขภาพดีได้เหมือนเดิมค่ะ กิน Boca ได้ 1 เดือน อาการดีขึ้น นอนหลับสนิท แล้วก็กลับมาทำงานได้มีประสิทธิภาพเหมือนเดิม เพราะว่ายามันไม่มี ผลข้างเคียงอะไรเลยค่ะ
ที่ทาน Boca ไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะดีขนาดนี้นะคะ อาการปวดตอนนี้ก็คือลดลงนะคะ ดีขึ้นมากเลยไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ตรงแขนขาเนี่ยก็รู้สึกแบบเคลื่อนไหวได้ดีนะคะ ข้อต่อตรงนี้ก็แบบยืดงอได้สบายนะคะ ตรงเนี่ยนิ้วมือนิ้วเท้าอันนี้ก็แบบไม่มีอาการชาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สามารถทำงานบ้านได้แบบได้อย่างดีเลยอะค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แล้วก็เลี้ยงลูกนี่ก็แบบสบายๆเลยอะค่ะ
ปัจจุบันเนี้ยผมทานยาตัวเนี้ยมาได้ประมาณ3 เดือนแล้ว ชีวิตของผมเหมือนคนปกติมาก เหมือนแต่ก่อนที่ยังไม่เคยเป็นโรคไขข้อเลยเวลาไปทำงานนั่งนานๆเมื่อยผมก็บิดตัวไปมาได้โดยที่ไม่เจ็บปวดแผ่นหลังอีกแล้ว ขึ้นลงบันไดก็ไม่ได้เจ็บขาเจ็บเข่าอีกต่อไป คือผมใช้ชีวิตประจำวันทุกวันนี้ ผมก็ลืมไปแล้วว่าผมมีการไขข้อ ต้องขอบคุณ Boca มากครับที่ทำให้ผมและครอบครัวได้กลับมามีความสุขต้องขอบคุณ Boca จริงๆขอบคุณมากครับ